สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานไปกับหมงจ้า Channel โดยมีผมหมงมงเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
ว่านเพชรหน้าทั่ง ว่านชนิดนี้จะมีลักษณะของหัวคล้ายกับหัวค้อนปอนชนิดหัวตัดท้ายตัด มีรากเล็กๆ แทงย้อนขึ้นมาตามลำหัว และรากใหญ่แทงลงดินคล้ายกับกระชาย แตกหัวออกเป็นกอกอเป็นกระจุกกระจุกต้นก้านและใบจะมีลักษณะคล้ายขมิ้นอ้อย แต่ก้านของใบจะสั้นกว่า และมีขนเล็กน้อย ดอกขึ้นเป็นก้านบานเป็นช่อหนึ่งช่อ มีสีขาวอ่อนๆ สรรพคุณนั้นท่านว่าปลูกไว้กับบ้านเป็นเสน่ห์ยิ่งนัก อีกทั้งยังเป็นว่านทางคงกระพันชาตรี และเป็นว่านสำคัญที่ใช้ในพิธีอาบว่านและพิธีอื่นๆ หากนำหัวว่านนี้มาเสกด้วยคาถา กันหะเนหะสามจบ จะใช้กินหรือพกพาติดตัวก็จะช่วยป้องกันอันตรายได้ดี และถ้าเสกด้วยนะโมพุทธายะสามจบ ท่านว่าคมอาวุธใดๆ จะไม่ระคายผิวหนังเลย สำหรับวิธีการปลูกนั้นให้เลือกปลูกในวันที่เป็นสิริมงคลกับตัวคนปลูก เหมือนกับการปลูกว่านกระชายดำนั่นแหละครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม